ต้องถือโชว์ อืม เพราะ
เข้ามายังพาเข้ามายังจะได้โชว์ทีเดียว
เธอสีดำมาเลย เข้ามาใกล้หน่อย
เธอต้องเถิบอันนั้นเข้ามาเพราะฉันนั้นวางอันนี้ไว้นี่
ลูกค้า มาจ้ะทุกคนจ้า
สแล็คเกาหลีนะคะ เกาหลีเกาใจ มายัง
มาพี่ใครรอนะคะ สแล็กขายาวบอกก่อนว่าได้มาจำนวนจำกัดมากๆ
จำกัด นี่ก็ออกไปเยอะแล้วนะขนาดยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ
แต่แบบทรงสวยเนาะ
งานเนี่ย
สแล็กนะคะ ดำล้วนไหมครับ เนี่ยพี่ดูข้างหลังดิ
ดำหมดเลย
พี่ทวิน
เอาได้นะ
ดำ ดำกลมอะไร feel เนี้ย feel เนี้ยอะ
feel แบบทำงานอะเกงทำงาน
อืม เนี่ยในกองข้างหลังอะ อะไรนะห้าสิบตัวพันเจ็ดห้าสิบ
ไม่ใช่
เอาวะ
ใช่ป่าวะสามสิบห้าบาทเออเออเออ
ใช่ ร้อยตัวสามพันห้า
รีดแล้วนะรุ่นนี้จะรีดแล้วนะคะ ถ้าวางกับพื้นเห็นปะ
วางเลยวางเลยเราโชว์เป็นตัวตัว
อันนี้โชว์แล้วนะ
ใครจะเอารีบเอานะพี่มีของแค่กี่ร้อยนะ
สี่ร้อยปะ
สี่ร้อยมันวันนั้นมันมาเท่าไหร่ทั้งหมดสี่ร้อยปล่อย
ขายไปเท่าไหร่
ปล่อยไปห้าสิบละเหลือสามร้อยห้าสิบ บางพี่ไม่หนานะพี่สแล็กเกาหลีอ่ะพี่ทวินสแล็กเกาหลีอ่ะ
สแล็กบาร์ แบบคนทำงานอ่ะพี่
feel ผ้าไม่หนานะ
ผ้าใหม่เลยเนี่ย
อืม รีดมาแล้วนะคะเนี่ย
รีดเรียบร้อยแล้ว
สแล็กเกาหลี
ไซส์ดีไม่โอเวอร์นะคะ
ไซส์เกาหลีเกาใจ วิทรงสวยนะคะทรงสวยผ้าดี
ดีเนาะเขารีดมาดีมากอะพี่
ได้เลยนะใครจะออเดอร์ออเดอร์ได้นะพี่มีจำกัดมากๆนะคะ กว่าจะสั่งทำได้นะคะพี่รอของนานนะ
เนาะไซส์ดีนะบอกเลย ไซส์ดีผ้าสะอาดนะพี่
รีดแล้วก็ ยิงป้ายมานะคะ
ใช่ไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่เอาไปแขวนขายได้เลย
ใช่ นี่ ใครรออยู่จัดได้เลยนะอันนี้ก็ รับออเดอร์ได้แค่สามร้อยห้าสิบตัวนะคะ แล้วก็รอของอีกนานนะคะกว่าจะได้
นานพี่ ใครหากางเกงทำงานนะคะ
ไปหากางเกงสแล็กอะเอาเลยเนี่ยอู้สวยเธอ
อุ้ยหายากนี่ไซส์ประมาณสามสิบเองมั้งเนี่ย
ใช้เธอน่ะ
ยี่สิบแปด สามสิบ อุ้ย ใส่ยี่สิบหกเอง
ใครจะเอาเอาได้เลยนะพี่ ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะ
ขนไอเล่ติด
จะได้รีบส่งให้เลยวันนี้เลยค่ะ
พร้อมส่งนะ ล็อตนี้ของพร้อมส่งนะคะ เนี่ยสวยเลยพี่
พร้อมส่งสามร้อยห้าสิบตัว
ใช่ ถ้าเกินกว่านี้ลูกค้าจะต้องรอของนะ
เออ pre-order อะพี่
ไม่แพงนะ ขายยาวแล้วงานสะอาดด้วย
งานเกาหลีนะ บอกก่อนว่างานเกาหลีเกาใจนะคะอันนี้
ไซส์ดีไซส์ประมาณ สามสิบถึงสามสี่ สามหกเนาะ ไซส์ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนพวกงานอเมริกานะ
ใส่ อืม
อเมริกาจะงานใหญ่ แต่ใครชอบงานไม่ใหญ่มากแนะนำนะคะ
ทรงสวยนะ รีดให้แล้วค่ะ รีดมาเรียบร้อย พี่ว่าหากางเกงสล็อตปะล่ะ
เออเนี่ยเขาก็ใส่สล็อตนะ
เปิดให้แล้วนะคะ ลูกค้าใคร เอ่อ ใครเอา
ค้ารอกันเยอะนะ
ใช่ แล้วก็ใครที่จะเอาขาสั้นต้องรอของรอบหน้านะ รอบนี้
สามสี่วัน
พันตัวหมด
หมด หมดเกลี้ยงเลย
นะ ขาสั้นรอบนี้หนึ่งพันตัวหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ไม่พอด้วยเนาะ
อืม ใครจะเอาต้องรอรอบหน้าขาสั้นนะคะ ขายาวรอบนี้ได้สามร้อยห้าสิบตัวนะคะ ใครจะเอารีบสั่งเลย ให้ตามคิวนะพี่ใครที่โอนมาก่อนก็ได้ของก่อนนะคะ
ใช่ ตามลำดับการโอนค่ะ
อันนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ งานก็จะประมาณนี้ ถ้าใครจะเอาแพ็คนี้ แพ็คนี้ทั้งหมดมีห้าสิบตัวเนาะ
ไม่รู้ว่าเธอมาเปิดกี่แพ็ค
เออเออห้าสิบตัว แพ็คนี้เลยก็คือห้าสิบตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตกตัวละสามสิบห้าบาท ตัวละสามสิบห้าบาทรีดแล้วยิงป้ายมาเลย ลูกค้าเอาไปก็ขายเลย
พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ
ใช่ ลูกค้าเอาไปขายได้เลยค่ะ ราคานี้นะคะ
แขวนขายเลยพี่ ป้ายเป้ยไม่ต้อง โอ้โหดูดิ
ป้ายห้อยมาเลย ตกสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
มาแล้วนะลูกชาย
มารวยครับ
มาแล้ว
หลบครับลูก
ป้ายห้อยอยู่เลยพี่ อันนี้คือแบบใหม่จริง
อืม
ถูแล้วนะเธอ
เอ้ยมารวย มานี่ อืม
โอ้พี่ดูดิ เส้นเอ็นยังอยู่เลยอะเห็นปะ
ผ้าใหม่เลยค่ะ
ยังไม่ได้ใส่อะตัวเนี้ย โปโลนี่เธอเนี่ย เห็นไหม
บางตัวเป็นแบรนด์ซะอีก เออ
เออ ไม่มีคัดออกนะ
โปโลค่ะ ใครจะออเดอร์ออเดอร์ได้เลยนะคะ
ไซส์ดีเนี่ยพี่
ไซส์กำลังขายเลย
มาแล้วมาแล้วนะ กำลังดีกำลังขาย รีบสั่งกันเลยจ้า ผ้าดีนะไม่หนาด้วยพี่ผ้ากำลังดีเลย
ใครจะเอาแพ็คนี้ได้ทุกตัวเลยค่ะ ห้าสิบตัว โอเคค่ะ ได้คำตอบแล้ว อะไรอ่ะ ยังไม่ทันได้ตอบเลย
อะไร
น้อง น้องจะสั่งของ ฉันยังไม่ตอบเลย โอเคค่ะ ได้คำตอบ เนี่ยเห็นปะพี่ลมพัดยังปิวพิ้วพิ้วเลย เป็นผ้าบางๆนะคะ ไม่ใช่ผ้าหนานะ ผ้าสแล็กอะค่ะ ผ้าสแล็ก เสียงหายเหรอ
อ่ะแค่นี้ก่อนก็ได้
ยืนพูดอยู่ตั้งนานบอกเสียงหายได้ไงเนี่ย <laughs> พี่ หนูยืนพูดมาตั้งนานบอกเสียงหาย หนูงงเลย อะ
อ่ะปิดไลฟ์ก่อน
ได้ยัง
ค่ะ
อะ
ไหนๆก็เสียงหายแล้ว
ใครจะ ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลย